สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัวแล้วครับ ไทยเส็งยนต์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสหายชาวนาครับ มาดูกันครับ จะได้ป้ายแดงหรือป้ายขาว อันนี้มาดู Thunder อยู่ครับ ในโรงเก็บข้างหน้าที่จอดเต็มครับ สเปคก็ปาก 3 เมตร ตัวเดิน 12 อุ้ม 2 ตัน 5 นะ ช่างว่า โซ่ยังไม่ได้ถามครับ ปั๊ม 23 เครื่องฮีโน่ครับ ช่วงนี้มือสองครับ อันนี้ เดี๋ยวช่างกำลังจะทำการแสดงให้ดูครับ เปิดอุ้มอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เจ้าจิ๋วจิ๋วแม็กเหมือนผม อันนี้ก็ซุปเปอร์มดซุปเปอร์มดก็10เพลาใหญ่ หน้าเกี่ยว2เมตร85อุ้มตัน 9 ครับ ตัวจิ๋วก็2เมตร7อุ้มตัน 7ตัวเดิน10เพลาใหญ่ ตัวเล็กสุดตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้ตัวรองท็อป เดี่ยวThunder ปากเกี่ยว3เมตร แค่นี้ก็สวยแล้วผมว่า เดี๋ยวเดี่ยวอยู่ข้างหน้าครับ มาชมกันครับ สบายสบาย สวยครับ เจอรถใหม่แล้ว มันก็สวยครับ กระบอกขึ้นมายิงข้างคอแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวดูอุ้มเปิดเอง โอ้กระเฮิม โอ้เสียงโบอย่างเพราะเลยครับ ดูอุ้มครับ โอ้ ไปคนเดียวเลยครับ แต่รถไทยเส็งสวยขึ้นเยอะครับ สวยขึ้นเยอะเลย ต่างจากจิ๋วผมมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ ท่อขึ้นตึมเลยครับ เร็วจัด ตัวนี้ 12 แต่ไม่ใช่ 12 แมนกล่องครับ เป็น 12 ใหม่ น่าจะ 12 เกาหลี แต่ปั๊ม 23 นะครับ โอ้ นิ่มเลยครับ นิ่มมากครับนิ่ม อุ้มใหญ่ดีครับ2 ตัน 5ครับ โอ้สวย
เราก็ไม่ได้จับทุกวันบางทีก็งง control เหมือนกันเปิดฝา งนทำตรงนี้มานั่นเอาเอง มาเอาเข้ามือเองไง <laughs> อ้าวโอ้แต่ท่อมันส่งไม่ได้มันแคบในนี้
ครับ
แต่มันไปได้หลังนั่นแหละอย่างคูโบต้าแหละ
อันนี้มันเริ่มเลย โอ้สวย ราคาต้องไปถามเซลล์ข้างหน้า
ที่มันไม่นั่นเขารถมันก็ใหญ่อย่างนี้ ล้างทุกวันมันไอ้ขี้นิ่ม มันต้องล้างลูกค้าซื้อแล้วถึงล้างทีเดียวส่งเลย
อ๋อครับ ก็เปิดได้
เออ
เดี๋ยว
โอ้ท่อตัวนี้ก็ไม่อันแล้วถ้าลูกปืนไม่แตก
ทรง สวย มันต่างจากตัวเดิม Thunder ตัวเดิมอะไรบ้างครับสายพาน ท่อ
สายพานท่อ
แล้วก็คอแทงข้าง คอขึ้นข้างฝาบนเปิดได้ ปั๊ม23
ตั๊กแตนรู้สึก ที่ไปสอนปีที่แล้วไม่เคยไปปรับอะไรเลย ลงจวดเลย
จวด เอ้าท่อมันเล็กกว่าเดิมไหมครับ ค่อยเข้ารีบ
เท่าเดิม
เท่าเดิมดูเหมือนมันเล็กลง สายพานท้ายเครื่อง6เส้น สายพานพัดลม
วางในซ้ายให้เราดิเจ็บ
มันละเอียดขึ้นเยอะเลยครับ
คือตรงนี้เวลาตรงนี้มันทำอะไรเราก็ทำง่ายไง
ครับ
พอพัดลมมันไปอยู่ข้างโน้นครับ
สวยอะ ว่าจะไปดูมือสองด้วยนะนี่
นะ
ว่าจะไปดูมือสองด้วยครับ
ที่ไหน
ยังไม่รู้มันหลายที่ไงของหลายๆค่าย
เออ
แต่ดู
แต่แกงแบบเดียวให้แบบเฉือดคือเรา
ต้อง จะดูตะแกรงน่าจะเรียบแล้ว อ๋อ
เฉือดบ่
ตะแกรงเชิดกระดกไปนิดนึงไม่เห็นมันมืด เชิดเชิด
อ่า นารุ่นนี่
สวยอะวะ สองประมาณ2.3 ล้านไหมครับ
ไม่ต้องสาม ไม่น่าจะถึงสาม
ไม่น่าถึง
อืม
ถังน้ำมันก็ย้ายครับ มาอยู่ใต้นี้แล้ว เครื่องตัวไหนครับช่าง เครื่อง
เจโอ วัน
เจวัน
ครับ
แต่ไทยเส็งพวกเครื่องพวกปั๊มเขาโอเคอยู่เขาดูแลให้สุดยอดเลยครับ
อืม
สวยเลยครับ โอเคไปถามราคาดีกว่าครับ <laughs> จะได้รู้
ไอ้ซุปเปอร์จิ๋วคันนั้นมันเป็นโมเล่ตัวนี้ เป็น กู้ตัวรถมาหรือว่าโมเล่แปลงแล้ว
ตัวรถครับ
ลองดูลองดูเนี่ยถ้าไปดูแล้วถ้าเป็นโมเล่ติดรถมานะเปลี่ยนน้ำโมเล่อย่างนี้ใส่
ครับ มันต่างกันยังไง
มันจะถ่ายน้ำไวกว่าเก่าอีกมันจะไม่ค่อยร้อน
แบบนี้มันเล็กลงครับ
เออเล็กลง
กับเดิม
ไม่มีเปลี่ยนมาหมดแล้ว
ขอดูก่อน อ๋อ
ไม่มีเทียบ
เอ้าอันนี้เครื่องคนละตัวของผมเลย
นะ
นี่ตัวนี้ เครื่องคนละตัวแล้ว
ก็ห้าสูบเหมือนกันแต่เครื่องมันอยู่มีหลังเรียบหลังนูน
อ๋อ กองอันนี้ก็ให้มาแล้วกองโซล่า
อืม กองดักน้ำแกมีปะ
ไม่มี <laughs> ถ้าของผมทำใส่เองแล้ว
ไปทำใส่เลย อ่า
สีนี่ ข้างล่างนี่เขายังไม่ทำผมต้องมาทำเองนะ
เออ
แต่ว่าตัวนี้สวยแล้วครับ ไปดูราคาดีกว่าครับ
เดี๋ยวถามราคาข้างหน้าผมราคาไม่ค่อยรู้
สวยมากครับ ต่างจากไทยเส็งตัวก่อนๆ
นี่แกทำอะไรอยู่ล่ะ
เช็ครถครับช่างอยู่คนเดียวจิ๋วเราดูเล็กไปเลยครับเจอกับ เจ้า นี่ครับเข้ามาในโกดังเลยนะครับในวันเสาร์ เดี๋ยวเดี่ยวกับ ตัวอื่นเดี๋ยวไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า
สีเท่ากันหมด
อันนี้ก็มือสองใช่ไหมครับเนี่ย
จุดนี้พอเล็ก
เอาเล็ก เครื่องก็ไม่อยู่แล้ว
เอาเครื่องไปเช็ค
อ๋อ
รถมันจมมามันปล่อยยึด
ปล่อยยึดเลย
อืม
ในนี้ก็ ป้ายแดง3มือ2คันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องราคาก่อนครับ ฝากติดตามช่องนะครับสหายชาวนา ว่าจะได้น้องใหม่หรือ ป้ายแดงหรือเก่าเขาหรือยังไง โอเคครับสวัสดีครับ